ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการนามบ้านภูมิเมืองผมขออนุญาตพาท่านไปรู้จักกับตำบลหนึ่งนะครับที่เป็นตำบลเก่าแก่ของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับที่อำเภอหล่มสักนั่นก็คือตำบลน้ำก้อหรือบ้านน้ำก้อนะครับ คำว่าน้ำก้อนั้นนะครับมาจากลำห้วยน้ำก้อก้อเนี่ยเป็นภาษาหล่มนะครับแปลว่าหมุนหรือแปลว่าวนนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าน้ำก้อเนี่ยจึงหมายถึงลำน้ำที่มันไหลมาจากภูเขาทางทิศตะวันตกของ อำเภอหล่มสักนะครับแล้วก็มันหมุนวนด้วยกระแสความแรงขึ้นมาจึงเป็นที่มาของชื่อคำว่าน้ำก้อดังกล่าวนะครับ ห้วยน้ำก้อนั้น มีความยาวตั้งแต่ภูเขาจนถึงลำน้ำป่าสักด้วยกันผ่านหมู่บ้านหลายแห่งนะครับอย่างเช่นน้ำก้อบ่อคำน้ำก้อใหญ่น้ำก้อฝายน้ำก้อร่องเชือกนะครับไปจนถึงน้ำก้อไทยแล้วก็ถึงน้ำก้อหัวขัวก็ล้วนแต่เป็นชื่อหมู่บ้านที่อยู่ริมห้วยน้ำก้อทั้งหมดเลยนะครับ เกร็ดที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังที่น้ำก้อเนี่ยนะครับก็คือว่าที่หมู่บ้านน้ำก้อบริเวณเขาที่เรียกว่าเขาลูกช้างเนี่ยนะครับ จะเป็นเขาที่โดดเด่นสวยงามมากนะฮะไม่ว่าจะมองจากมุมไหนของตัวอำเภอทางตอนเหนือหล่มเก่าหล่มสักอำเภอเมืองจะเห็นเขาน้ำก้อได้ทุกที่ทุกทางนะที่เขาน้ำก้อเนี่ยมีถ้ำอยู่ข้างบนนะครับซึ่งชาวบ้านน้ำก้อเนี่ยก็จะมีประเพณีแห่พระนะทุกช่วงหลังสงกรานต์นะครับขึ้นไปไหว้พระที่บนถ้ำเขาน้ำก้อดังกล่าวและที่เขาน้ำก้อเนี่ยนะฮะก็จะ มีทองคำนะฮะซึ่งสมัยก่อนก็มีการทำเหมืองทองคำโดยชาวต่างชาติมาทิ้งเครื่องมือเอาไว้นะครับแต่ทองที่น้ำก้อนนั้นเป็นทองเนื้อหกนะที่จะออกเขียวๆไม่ได้เป็นทองคำเนื้อเก้าบริสุทธิ์อย่าง ทั่วไปจึงมีค่าทางการพาณิชย์น้อยนะแต่ทุกวันนี้ก็ยังใช้ชื่อว่าหมู่บ้านน้ำก้อบ่อคำคำก็แปลว่าทองนะครับ ชาวบ้านน้ำก้อนั้นก็เป็นหมู่บ้านที่ปรากฏอยู่ในแผนที่เดินทัพสมัยรัชกาลที่1ด้วยนะแสดงว่าน้ำก้อเนี่ยเป็นบ้านประวัติศาสตร์มานมนานนะฮะนับว่าหลายร้อยปีเลยก็ว่าได้คู่กับเมืองเพชรบูรณ์คู่กับเมืองหล่มสักมา โดยตลอดนะครับนอกจากนั้นที่น้ำก้อก็จะมีวัดศรีชมชื่นนะครับมีโบสถ์โบราณมีพระพุทธรูปศิลปะล้านช้างอยู่ในโบสถ์ดังกล่าวนะครับเมื่อปี 2544 นะก็เกิดเหตุการณ์วิปโยคนะครับก็คือ มีฝนตกหนักแล้วก็น้ำป่าไหลจากภูเขามานะเกิดโคลนถล่มมาพัดหมู่บ้านน้ำก้อจนเสียหายแทบจะเรียกว่าเกือบหมดทั้งหมู่บ้านนะแต่ปัจจุบันนี้เหตุการณ์ดังกล่าวก็คงจะไม่เกิดขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าได้มีการสร้างอ่างเก็บน้ำน้ำชุนใหญ่นะครับที่บริเวณภูเขาดังกล่าวก็จะเก็บกักน้ำเอาไว้นะนั่นก็คือบ้านน้ำก้อนะครับที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ไปเที่ยว ที่น้ำก้อนะครับอ่างเก็บน้ำน้ำก้อสร้างใหม่ก็มีความสวยงามมากครับ